ไต่สวนมูลฟ้อง คดีอาญาที่ราษฎรเป็นโจทก์ศาลอุทธรณ์พิพากษายกคำพิพากษาศาลชั้นต้นให้ศาลชั้นต้นดำเนินการไต่สวนมูลฟ้องแล้วมีคำพิพากษาหรือคำสั่งใหม่ตามรูปคดีหรือในชั้นไต่สวนมูลฟ้องศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้จำหน่ายคดีชั่วคราวเพื่อรอฟังผลคำพิพากษาถึงที่สุดในสำนวนคดีอื่นจำเลยไม่ได้อยู่ในฐานะคู่ความย่อมไม่มีสิทธิอุทธรณ์ฎีกาได้ฎีกาที่ 3818/2566 ในวันนัดไต่สวนมูลฟ้องโจทก์ยื่นคำร้องขอถอนฟ้องโดยอ้างว่าโจทก์และจำเลยสามารถตกลงกันได้ศาลชั้นต้นพิเคราะห์คำร้องแล้วมีคำสั่งว่าโจทก์ยื่นคำร้องขอถอนฟ้องในระหว่างไต่สวนมูลฟ้องโดยศาลยังไม่ได้ไต่สวนมูลฟ้องหรือมีคำสั่งประทับฟ้องโจทก์ในชั้นนี้จำเลยจึงยังไม่ตกอยู่ในฐานะจำเลยตามปวิอามาตรา 165 วรรค 3 และยังเป็นเวลาก่อนจำเลยยื่นคำให้การแก้คดีจึงเห็นควรอนุญาตให้โจทก์ถอนฟ้องได้และให้จำหน่ายคดีออกจากสารบบความตามปวิอามาตรา 35 วรรค 1 เห็นว่าในคดีราษฎรเป็นโจทก์ก่อนที่ศาลประทับฟ้องให้ถือว่าจำเลยอยู่ในฐานะเช่นนั้นตามปวิอามาตรา 165 วรรค 3 ตอนท้ายดังนั้นเมื่อจำเลยยังไม่มีฐานะเป็นคู่ความจำเลยย่อมไม่มีสิทธิที่จะอุทธรณ์คัดค้านคำสั่งหรือคำพิพากษาของศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ได้เมื่อจำเลยยื่นอุทธรณ์คำสั่งที่ศาลชั้นต้นอนุญาตให้โจทก์ถอนฟ้องศาลชั้นต้นชอบที่จะสั่งไม่รับอุทธรณ์ของจำเลยแต่เมื่อศาลชั้นต้นสั่งรับอุทธรณ์ของจำเลยศาลอุทธรณ์ภาค 8 ก็ชอบที่จะพิพากษายกอุทธรณ์นั้นเสียโดยไม่ต้องวินิจฉัยในประเด็นแห่งอุทธรณ์การที่ศาลอุทธรณ์ภาค 8 วินิจฉัยอุทธรณ์ของจำเลยด้วยจึงมิชอบด้วยบทบัญญัติของกฎหมายดังกล่าวแต่เมื่อสำนวนขึ้นมาสู่การพิจารณาของศาลฎีกาแล้วศาลฎีกาเห็นสมควรมีคำสั่งไปเสียทีเดียวโดยไม่ต้องย้อนสำนวนไปให้ศาลอุทธรณ์ภาค 8 พิพากษาอีกทั้งนี้เพื่อมิให้คดีต้องล่าช้าจึงให้ยกคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 8 เสียเมื่อจำเลยไม่มีสิทธิฎีกาแม้ผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาและลงชื่อในคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 8 อนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงและศาลชั้นต้นจะได้สั่งรับฎีกาของจำเลยก็เป็นการไม่ชอบศาลฎีกาไม่รับวินิจฉัยฎีกาที่ 2957/2564 คดีอาญาที่ราษฎรเป็นโจทก์ศาลอุทธรณ์พิพากษายกคำพิพากษาศาลชั้นต้นให้ศาลชั้นต้นดำเนินการไต่สวนมูลฟ้องแล้วมีคำพิพากษาหรือคำสั่งใหม่ตามรูปคดีตามปวิอามาตรา 165 วรรค 3 ตอนท้ายซึ่งบัญญัติว่าก่อนที่ศาลประทับฟ้องมิให้ถือว่าจำเลยอยู่ในฐานะเช่นนั้นดังนั้นในชั้นนี้จำเลยทั้ง 4 จึงไม่มีฐานะเป็นคู่ความการที่ศาลอุทธรณ์ภาค 1 มีคำสั่งให้ศาลชั้นต้นดำเนินการไต่สวนมูลฟ้องต่อไปเป็นเรื่องระหว่างศาลกับโจทก์จำเลยย่อมไม่มีสิทธิ์ที่จะฎีกาคัดค้านคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ภาค 1 ได้ฎีกาที่ 3525/2563 ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้จำหน่ายคดีชั่วคราวเพื่อรอฟังผลคำพิพากษาถึงที่สุดในสำนวนคดีอื่นซึ่งก่อนที่ศาลชั้นต้นประทับฟ้องในคดีที่ราษฎรเป็นโจทก์จำเลยยังไม่มีฐานะเป็นจำเลยตามปวิอามาตรา 165 วรรค 3 จำเลยจึงไม่ได้อยู่ในฐานะคู่ความย่อมไม่มีสิทธิอุทธรณ์ฎีกาได้และไม่อาจยื่นคำร้องขอขยายระยะเวลายื่นอุทธรณ์ได้เมื่อศาลชั้นต้นมีคำสั่งยกคำร้องขออนุญาตขยายระยะเวลายื่นอุทธรณ์ของจำเลยจำเลยไม่มีสิทธิอุทธรณ์และฎีกาต่อมาได้ศาลชั้นต้นไต่สวนมูลฟ้องแล้วเห็นว่าคดีมีมูลเฉพาะข้อหาใช้เอกสารสิทธิปลอมโจทก์อุทธรณ์ในข้อหาอื่นที่ศาลชั้นต้นไม่ประทับฟ้องหากศาลอุทธรณ์เห็นว่าข้อหาใช้เอกสารสิทธิปลอมโจทก์มิใช่ผู้เสียหายศาลอุทธรณ์มีอำนาจพิพากษายกฟ้องโจทก์สำหรับความผิดดังกล่าวได้เพราะปัญหาดังกล่าวเป็นปัญหาข้อกฎหมายเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยฎีกาที่ 5392/2564 2564 จำเลยอ้างสัญญาซื้อขายที่ดินระหว่างจังหวัดกับจำเลยเป็นพยานหลักฐานประกอบคำเบิกความของจำเลยในคดีแพ่งผู้เสียหายที่แท้จริงคือจังหวัดเพราะการที่จำเลยอ้างส่งเอกสารดังกล่าวอาจมีผลทำให้จังหวัดแพ้คดีโจทก์เป็นเพียงผู้เข้าเป็นคู่ความแทนจังหวัดในคดีแพ่งมีอำนาจหน้าที่ดำเนินการเพื่อให้คดีที่ค้างพิจารณาอยู่ในศาลเสร็จไปแทนผู้ตายเท่านั้นโจทก์มิใช่บุคคลผู้ได้รับความเสียหายจากการกระทำความผิดของจำเลยทั้งมิใช่บุคคลผู้มีอำนาจจัดการแทนผู้เสียหายดังบัญญัติไว้ในมาตรา 4 5 และ 6 อีกด้วยและแม้คดีนี้ศาลชั้นต้นไต่สวนมูลฟ้องแล้วมีคำสั่งว่าความผิดฐานใช้เอกสารปลอมมีมูลความผิดตามปมาตรา 268 ให้ประทับฟ้องไว้พิจารณาและปวีอามาตรา 170 บัญญัติว่าคำสั่งของศาลที่ให้คดีมีมูลย่อมเด็ดขาดกรณีดังกล่าวเพียงแต่หมายถึงคู่ความไม่อาจอุทธรณ์ฎีกาโต้แย้งคำสั่งศาลชั้นต้นที่ให้คดีมีมูลได้แต่เมื่อคดีขึ้นมาสู่การพิจารณาของศาลอุทธรณ์ภาค 6 และศาลอุทธรณ์ภาค 6 เห็นว่าโจทก์มิใช่ผู้เสียหายคดีไม่มีมูลความผิดฐานใช้เอกสารปลอมตามปมาตรา 268 ศาลอุทธรณ์ภาค 6 ย่อมมีอำนาจพิพากษายกฟ้องโจทก์สำหรับความผิดฐานดังกล่าวได้เพราะปัญหาดังกล่าวเป็นปัญหาข้อกฎหมายเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยศาลอุทธรณ์ภาค 6 มีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยได้ตามปวีอามาตรา 195 วรรค 2 ชอบคลิปแบบนี้กดไลค์แชร์กดติดตามและสมัครสมาชิกได้เลยครับมีแนวข้อสอบตัวอย่างคำพิพากษาให้ทุกสัปดาห์เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ